สวัสดีครับ ผมช่อง Takoyaki Channel วันนี้ผมจะมาทำไกด์ของน้อง Nilou นะครับผมมาตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับผมตำแหน่งของ Nilou ก็คือจะเป็นตำแหน่งของ sup ที่เป็นประเภท buff นะครับผมก็คือ buff ให้มะเฟืองแรงขึ้นแล้วก็กว้างขึ้นนะก็คือเป็นสไตล์ buff ต่อไปก็จะเป็นข้อดีข้อเสียเลยนะครับผมเพื่อเป็นข้อพิจารณาในการตัดสินใจในการที่จะ กดน้องมาเล่นดีไหมนะครับข้อดีแรกเลยก็คือสวยน่ารักนะครับผมอันนี้ไม่เกี่ยวกับข้อมูลนะอันนี้ก็ไม่รู้ใส่มาทำไมแต่อวยเป็นพิเศษนะสวยน่ารักแฟชั่นเต็มร้อยนะครับ แล้วก็ เก่งกับบอลที่มีอย่างน้อย2ตัวขึ้นไปจริงๆแล้วเก่งกับมันหมู่ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วแค่2ตัวก็ถือว่าเก่งมากแล้วเพราะว่าตัวมะเฟืองจะออกมาเยอะมากแล้ว2ตัวคือเยอะเพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็ทีมที่ต้องการเนี่ยไม่ต้องการตัวที่เป็น meta ในปัจจุบันอย่างเช่นปูคาซึฮะเป็นเน็ตอะไรพวกนี้นะก็คือสามารถแยกไปทีมโดยที่ไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับทีมเก่าๆได้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของข้อเสียนะครับผมข้อเสียก็คือก็ต่อจากเมื่อข้อดีเมื่อกี้เลยก็คือบังคับทีมแค่น้ำและไม้นะครับผมมันเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะข้อดีก็อย่างที่ว่าไปข้อเสียก็คือเล่นได้แค่ไม่2น้ำ1ไม้2น้ำ2ไม้ ก็3น้ำ1ไม้ไม่ก็1น้ำ3ไม้อะไรเงี้ยที่มันมีน้ำกับไม้เพราะถ้ามันมีธาตุอื่นใส่เข้ามาด้วยเนี่ยจะทำให้ passive ของ Nilou เนี่ยไม่ทำงานนะครับผม แล้วก็ไม่เหมาะกับ ID เริ่มต้นนะผมก็คือ ID เริ่มต้นที่แบบเพิ่งเล่นได้ไม่นานแบบไม่ถึงเดือนอะไรเงี้ยนะผมเพราะว่า Nilou เนี่ยใช้ชำนาญธาตุค่อนข้างเยอะทุกตัวด้วยนะผมแล้วก็เลเวลด้วยเพราะว่าความแรงมันไม่ได้อยู่ที่ skill มันอยู่ที่เลเวลแล้วก็ค่าชำนาญธาตุที่ทำให้ตัวมะเฟืองแรงขึ้นเพราะงั้นเนี่ย ทุกตัวของในทีม Nilou ต้องแน่นต้อง90ทุกตัวต้องชำนาญธาตุเยอะทุกตัวมันถึงจะทำให้มะเฟืองแรงตลอดนะครับ แล้วก็ สู้กับบอสเป้าเดี่ยวได้ลำบากถ้าเป็นบอสตัวเดียวเนี่ยจะลำบากเพราะว่ามะเฟืองจะผลิตได้ช้าไปหน่อยนะผมแล้วก็ถ้าตัวที่แบบบอสซนๆเนี้ยบอสแบบว้าไปว้ามาก็จะยิ่งลำบากหนักกว่าเดิมนะผมก็ไม่ค่อยบอกการไปตีบอสเป็นเป้าเดี่ยวเท่าไหร่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของอาวุธนะครับผมอาวุธของน้อง Nilou เนี่ยก็มีให้เลือกอยู่แค่ ถ้าพูดว่าชิ้นเดียวจะได้ไหม <laughs> เพราะว่า อาวุธประจำตัวน้อง Nilou ค่อนข้างที่จะจำเป็นมากๆก็คืออาวุธประจำตัวเนาะก็คือไม้บ้องอันนี้นะ ได้เลือดทั้งหมดอันนี้แบบขัดหนึ่งนะก็คือได้ทั้งหมด 86% เลือดเยอะมาก แล้วก็เมื่อเรากด skill E โดนศัตรู3ครั้งเนี่ยปกติของ Nilou จะเป็น skill E สะบัด3ครั้งอยู่แล้วใช่ไหมก็จะได้ชำนาญธาตุเพิ่มขึ้นมาจนตัวน้อง A ได้เพิ่ม แล้วก็ทั้งทีมก็จะได้เพิ่มอีกอาจจะไม่ได้เท่าน้อง Nilou แต่ก็ได้ประมาณสัก100เกือบ200ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยจะทำให้ทั้งทีมเนี่ย boost ชำนาญธาตุขึ้นมาทำให้ มะเฟืองเนี่ยไม่ว่าจะกำเนิดจะเกิดมะเฟืองจากใครเนี่ยก็แรงทั้งนั้นนะก็เลยจะเป็นที่ว่า ไม่มีอาวุธไหนที่ดีกว่านี้แล้วแล้วประเด็นคืออาวุธของดาบเนี่ย ไม่มีอาวุธอะไรที่ off เลือดเลยสักอันหนึ่งนะถ้าเป็นหอกถ้าสมมุติน้อง Nilou เป็นหอกเนี่ยยังพอมีหอกสลามเพิ่มเลือดใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยไม่มีเพิ่มเลือดเลยมันจะมีแค่ jade ที่เพิ่มมาแค่ 20% อ่ะก็คืออาวุธรองลงมาก็จะมีแค่ jade แต่ potential ของ damage เนี่ยน่าจะลดไปแบบ มหาศาลเลย ต่อให้ jade เพิ่มเลือด 20%แต่ว่าตัวอื่นไม่ได้ใช้เลย crit rate ไม่ได้ใช้ ยกเว้นคุณจะ C6 นะ crit rate ไม่ได้ใช้ Attack ที่ได้ขึ้นมาก็ไม่ได้ใช้ก็กลายเป็นว่าได้แค่เลือด 20%แทบจะไม่มีผลเลยกลายเป็นว่าถ้าไม่มีอาวุธประจำตัวเนี่ย damage จะหายไปร่วมๆผมว่านะมะเฟืองน่าจะเบาลงแบบ เกือบเกือบ 30-40%เลยนะอันนี้คิดคำนวณแบบคร่าวๆนะผมเพราะงั้นน้อง Nilou ค่อนข้างที่จำเป็นที่จะต้องมีอาวุธประจำตัว นะแต่ว่าถ้าไม่มีจริงๆ ก็คงมี ดาบอันนี้มั้งนะดาบที่อยู่ในตู้ก็คือจะเป็นดาบอยู่ใน PV นะดาบนี้ได้ชำนาญธาตุนะแล้วก็แจกฟื้นฟูให้กับเพื่อนๆแจกฟื้นฟูให้ตัวเองแล้วก็เพื่อนๆนะครับ ก็ พอถูถ่ายได้บ้างก็คือชำนาญได้ให้ตัวเองอย่างเดียวแต่เพื่อนไม่ได้นะแต่ความจริงแล้วในทีม Nilou ผมคิดว่าการที่ มะเฟืองมันออกมาเนี่ยจาก Nilou เนี่ยผมว่าไม่น่าถึง 10-20%เพราะมันเป็นแค่วงแคบๆจากตัวอื่นน่าจะมากกว่านะ แล้วก็อะไรอีกล่ะก็จะมีอันนี้ก็คือจะเป็นสายแบบให้ Nilou ยืน field ให้มีทั้ง skill E ได้2รอบก็มีทั้งวงรอบตัวแล้วก็เอา skill เอาดาบมายืนตีด้วยแต่ก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะก็คือเน้นแบบมาลำสวยๆนะแต่ว่าเน้นใช้งานก็อาจจะไม่ดีขนาดนั้น นะ แล้วก็จะมีดาบ Iron Sting ก็พอได้ก็คือได้ชำนาญธาตุให้กับตัวเองแล้วก็ความเสียหาย skill ธาตุเนี่ย เมื่อสร้างความเสียหายธาตุเนี่ยก็คือจะได้ความเสียหายเพิ่มขึ้นทั้งหมดก็ พอใช้ได้แต่ท่านจะเน้นมะเฟืองเป็นหลักก็คงต้อง แบบเต็มตัวแล้วเนาะแล้วมันไม่มีดาบเลือดไงไม่มีดาบเลือดเลยนะผมมันแบบไม่เหมือนหอกอะเนาะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ artifact นะครับผม artifact ตอนนี้ของ Nilou เนี่ยยังไม่มี artifact ประจำตัวนะแต่ผมเชื่อว่ามันต้องมีแน่นอนนะคล้ายๆเหมือนโคโคมิเนี่ยมาตอนแรกก็ไม่รู้จะใส่อะไรใช่ไหมแต่ตอนนี้โคโคมิเขามี artifact ที่เทพ god ของเขาไปแล้วนะแล้วก็คิดว่าผมคิดว่า Nilou ก็น่าจะมีนะ แต่ตอนนี้ก็มีทางเลือกเดียวก็คือใส่เป็น2เลือดนะนี่คือสำคัญหลัก2เลือดอีก2อันเนี่ยอันนี้อะไรก็ได้ความจริงไม่ต้องชำนาญธาตุก็ได้นะอะไรก็ได้ให้มัน off สวยๆอ่ะแต่ถ้าให้มันสวยๆก็คือ2ชำนาญธาตุก็คือมี Wanderer แล้วก็จะมีเซตหนึ่งที่อยู่ในดันของดันไม้อะครับผมมันจะมีเซตจำชื่อไม่ได้แล้วมันจะเพิ่มชำนาญธาตุเหมือนกันนะก็ประมาณนี้2เลือด2ชำนาญนะครับ artifact ก็เน้นที่ เลือดพลังชีวิตเป็นหลักเลยหาพลังชีวิตให้ได้เยอะที่สุด นะรองลงมาก็จะเป็นชำนาญธาตุนะครับผมแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นฟื้นฟูนะ ก็ประมาณนี้นะเน้นแบบอันนี้คือสายแบบ มะเฟืองอย่างเดียวนะก็คือเน้นเลือดเน้นชำนาญธาตุของผมก็จะประมาณนี้นะผม ก็จะเน้นเป็นเลือดเนี่ยเกือบ 20% เลยแล้วก็อันนี้ไม่มีชำนาญธาตุน่าเสียดายเดี๋ยวไว้หาใหม่แต่คือไม่ต้องไปจริงจังมากเพราะว่า เดี๋ยว artifact ประจำตัวมาค่อยไปจริงจังอันนั้นดีกว่าผมว่านะ แล้วก็อันนี้ก็คือใส่3เลือดเลยนะผมก็คือจะเป็น นาฬิกาเลือดนะผสมชำนาญธาตุนิดหน่อยผสมฟื้นฟูนิดนึงนะครับผมอันนี้ก็ถ้วยเลือดนะก็ชำนาญธาตุนิดนึงนะอันนี้มันไม่มีเลือดเปอร์เซ็นต์ข้างล่างนะมันก็จะมีแค่เลือดเปอร์เซ็นต์ข้างบนเพราะถ้ามีข้างบนแล้วข้างล่างจะไม่มีนะ แม้กระทั่งหมวกก็เลือดนะเหมือนเลือดให้หมดเลยแล้วก็มีฟื้นฟูเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะ crit rate crit damage อันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะเพราะว่ายกเว้น C6 นะวงเล็บนะผมถ้า C6 ก็ได้ใช้แต่ถ้าไม่ C6 เนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยเนาะก็คือไม่ได้เอามาเป็น damage นะเน้นเอาเลือดเยอะๆนะแต่โดยรวมผมก็จะได้ประมาณนี้นะผมก็ได้ประมาณเลือด 70,000 เลือด 70,000ชำนาญธาตุอยู่ที่200กว่าแต่ถ้ากด skill ธาตุ3ครั้งแล้วใช้อาวุธประจำตัวเนี่ยชำนาญธาตุจะอยู่ที่ประมาณ 600-700 ก็ถือว่าอยู่ระดับใช้ได้นะครับผมอยู่ระดับที่มะเฟืองระเบิดแรงแบบคุ้มค่าแล้วถ้าเกินนั้นมันก็จะเพิ่มไม่เยอะแล้วแต่มันก็เพิ่มได้นะถ้าคุณอยากจะให้แรงกว่านั้นนะเพราะนั้นก็เป็นอัตราคีความแรงคีอันนี้ก็คือแบบ ไม่ได้ใช้อะนะคือมันเทมันติดมานะแล้วก็ฟื้นฟูก็140อันนี้ก็ผมเองก็ชอบนะเพราะว่าเน้นสวยไงเน้นแบบให้น้องได้สะบัดสวยๆนะให้มีฟื้นฟูได้ใช้หน่อยนอกนั้นก็คือไม่มีอะไรเลย ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ stat ของน้อง Nilou ของผมนะ ต่อไปก็จะเป็น skill นะผม skill นี่ จริงๆแล้วผมเข้าใจว่าตัวอวยเนี่ยก็อาจจะอยากให้มงใช่ไหมแต่ผมอยากให้ตัวนี้เป็นตัวที่แบบแปลกดี up มัน up มัน1 1 1เลย แนวดีเพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลกับ damage ของ Nilou เท่าไหร่นะครับผมตีหนึ่งนี่ยิ่งไม่จำเป็นเลยเพราะไม่ได้ใช้เลยนะผมไม่ได้ใช้เลย เป็นตีธรรมดาอย่างเดียวไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ แล้วก็ skill 2เนี่ยก็คือเป็น skill E skill E อันนี้ก็คือจะมี2รูปแบบถ้าเรากด skill E ย้ำๆ3ครั้งมันจะกลายเป็นวงพื้นน้ำรอบตัวนะผมเปลี่ยนตัวอื่นก็ยังจะมีวงติดไปด้วยแต่ถ้าเรากด skill E 1ครั้งแล้วเรากดตีธรรมดา3ครั้งมันจะกลายเป็นน้อง Nilou ยืน field ก็คือยืน field ตีดาบเป็นธาตุน้ำนะครับผมแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นสายมะเฟืองส่วนใหญ่เขาก็จะเอาเป็น E 3ครั้งเพื่อเอา วงรอบรอบตัวนะก็จะมีไอ้วงรอบนี้จะอยู่ทั้งหมด12วิจะทั้งหมด12วิแต่ถ้ามีดาว1ก็จะเป็น18วิวน cooldown ได้พอดีแต่จริงแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเราไปเอาน้ำจากตัวอื่นมาแปะเอาก็ได้ครับผมก็คือหลักๆคือเรากดเพื่อจะเอา passive ไปเฉยเดี๋ยวพูดถึง passive อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ ulti อันนี้ก็ใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้เพราะว่ามันก็แค่เป็นการสาดน้ำให้มันทั่วๆนะก็เป็นเหมือนการแบบว่าสาดน้ำให้มันโดนเหมือนอารมณ์เหมือนเราสาดน้ำสงกรานต์นะแบบว่าบางทีมอนมันโดนพืชหลายอย่างแล้วแต่บางทีมันไม่โดนน้ำทั้งหมดเนี้ยแต่เราสาดไปทีนึงเนี่ยรับรองว่ามอนทุกตัวเนี่ยมันจะ โดนน้ำแน่นอนแล้วก็จะเกิดมะเฟืองโผล่ขึ้นมาแบบหลายลูกถ้าเราโดนมอนหลายตัวนะแต่ว่าหวัง damage ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่า เราเน้นเป็นสายมะเฟืองนะแต่ถ้าใครเน้น damage ก็ถ้า 46 ก็จัดไปนะครับ อันนี้แหละคือ skill ที่สำคัญที่สุดของน้อง Nilou นะครับผม ก็คือ เมื่อกด skill E 3 ครั้งเนี่ยมันจะได้ buff อันนี้แล้ว buff อันนี้อยู่ทั้งหมด 30 วินาทีก็คือกดครั้งหนึ่งแล้วไม่ต้องกลับไปเล่น Nilou ไม่ต้องกลับไปเล่น Nilou เลยยังได้เลยเพราะว่ามัน 30 วิอยู่ทั้งหมด 30 วินะแล้วก็ได้ชำนาญธาตุให้เพื่อนได้ด้วยเนาะ ให้ชำนาญธาตุเพื่อน 100 หน่วยด้วย แล้วก็ไอตัวมะเฟืองเนี่ยมันจะเป็นมะเฟืองแบบพิเศษเป็นมะเฟืองที่ลูกใหญ่ขึ้นแล้วก็ระเบิดไวขึ้นเกิดปุ๊บระเบิดปั๊บแล้วก็ระเบิดได้กว้างขึ้นแล้วก็แรงขึ้นผม แล้วถามว่าแรงขึ้นเท่าไหร่แรงขึ้นตาม skill passive skill ที่2นะครับผมทุกๆเลือดเกิน 1,000 ของ Nilou เนี่ยจะได้ความเสียหายของไอ้ระเบิดอันเนี้ยมากขึ้น 9% นะครับผมสูงสุดคือ 400เท่าที่คำนวณแล้วก็คือเลือดสูงสุดของน้อง Nilou ก็คือ 74,400 ก็คือคูณ 7444 นะก็คือประมาณ 74,400 ประมาณนั้นนะครับผม ก็คือถ้าเรามีเลือด 74,400 ก็คือจะ boost damage ได้มากกว่านั้นไม่ได้แล้วในอย่างของผมเนี่ยเลือด 70,000 การที่ 74,000 ผมคิดว่าน่าจะต้องขัด 5 ผมคิดว่าเกมน่าจะออกแบบให้เรา ขัดไอตัวอาวุธขัด 5 จะได้ประมาณ 74,000 พอดีในของผมเป็น 70,000 เพราะว่าขัด 1 หรือไม่ก็ต้อง artifact ก็ต้อง god จริงๆอ่ะมันถึงจะ artifact แบบเพิ่มเลือดทั้งตัวจริงๆอ่ะนะมันอาจจะถึงแต่ก็ผมคิดว่าไม่น่าถึงเพราะว่ามันเริ่ม diminishing return หนักแล้วเพราะว่าเลือดที่ผมได้เนี่ยมันตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่ประมาณ 240% แล้วเพิ่มเลือดเป็น 55% 10% มันเลือดมันเริ่มไม่กระดิกแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกลุ่มดาวนะครับผมกลุ่มดาวก็เริ่มต้นที่กลุ่มดาว1เลยกลุ่มดาว1เนี่ยก็จะทำให้ skill E เนี่ยถ้าเรากดแบบเวอร์ชั่นแบบ Nilou ยืน field เนี่ยจะทำให้ความเสียหายของการฟันครั้งที่3ครั้งสุดท้ายที่เป็นคลื่นน้ำออกไปเนี่ยแรงขึ้น 65% ถ้าเราไม่ได้เล่นสายยืน field ก็ไม่มีประโยชน์นะแต่ว่าอันที่2เนี่ยก็คือมันจะมีความสามารถ2แบบอีกอันนึงก็คือจะมีทำให้ออร่าไอพื้นน้ำรอบตัวเนี่ยจะอยู่นานขึ้น6วิก็จะทำให้มัน cooldown มันชนกันเลย ระยะเวลา buff ระยะเวลาพื้นน้ำอยู่18แล้วก็ cooldown 18ก็ชนกันสามารถใช้และมีพื้นน้ำตลอดเวลาก็พอใช้ได้แต่ก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็แต่อันนี้ดีมากอันนี้คือถ้าใครอยากจะเล่น Nilou สายระเบิดให้มันแรงๆเนี่ยก็คือสิ้นสุดที่ C2 ก็คือเมื่อเราสร้างความเสียหายน้ำแก่ศัตรูเนี่ยจะทำให้ ต้านทานน้ำเนี่ยลดลงก็คือจะโดนธาตุน้ำแรงขึ้นนะ35ก็คือจะมีอันนี้จะลดต้านทาน 35% แล้วถ้ามันติดงอกเงยเนี่ยก็เราเล่นสายงอกเงยอยู่แล้วสายมะเฟืองอยู่แล้วใช่ไหม ก็จะทำให้ธาตุไม้เนี่ยลดลงอีก35ก็คือพูดง่ายๆพูดตรงๆก็คือทำให้มอนเนี่ยติดลดต้านทาน35ทั้งน้ำและไม้นะทั้งน้ำและไม้ก็ทำให้น้ำแรงขึ้นแล้วก็ไม้แรงขึ้นก็ทำให้ตัวพวก ระเบิดของมะเฟืองเนี่ยแรงขึ้นหรือไม่ก็ถ้าเราเล่นกับในอนาคตที่มีน้องนาฮิดะเนี่ยก็นาฮิดะก็จะ skill ธาตุแรงขึ้นเพราะ skill ของน้องนาฮิดะเป็นธาตุไม้เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ให้ เพิ่ม ulti 3ขั้นแล้วก็ ulti 3ขั้นก็อย่างว่าเราไม่ได้เน้น ulti แรงขนาดนั้นก็อาจจะไม่ได้จำเป็นมากนะ ต่อไปก็จะเป็นกลุ่มดาวที่4นะผมกลุ่มดาวที่4ก็คือเมื่อเรากด skill E ครบ3ครั้งเนี่ยโดนเป้าหมายเนี่ย จะทำให้ฟื้นฟู พลังงานธาตุให้แก่ Nilou แล้วก็น้อง Nilou ก็จะ ulti แรงขึ้นอีก 50% ก็ ทำให้ ulti แรงขึ้นนะก็ถ้าเราเล่นเป็นสายมะเฟืองก็ไม่จำเป็นเลยถ้าจะให้แรงเพราะว่าเราไม่ได้ใส่อะไรให้เพิ่ม cri damage เพิ่ม cri ให้มันแรงเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เพิ่ม skill ธาตุนะผม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือจะทำให้ Nilou เนี่ยกลายเป็นตัว DPS ถ้าใครอวยน้อง Nilou ก็คือ ถ้าเราปลดถึงดาวนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนสายเป็น Nilou เนี่ยเป็นสายผสมก็คือสายทั้ง ทำให้แรงขึ้นด้วยทำให้ตัวมะเฟืองแรงขึ้นด้วยแล้วน้อง Nilou ก็ยืนตีแรงขึ้นด้วยเพราะว่าทุกๆเลือดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะได้ทั้งอัตราคีและความแรงคีกลายเป็นว่าการที่เราบิวของแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลยแต่การที่เราบิวมาเหมือนบิวมาสายเดิมเนี่ยแต่ได้ crit rate แถมเข้ามาแล้วก็ได้ crit damage แถมเข้ามาสูงสุดได้ถึง30แล้วก็60นะก็ทำให้ Nilou เนี่ยยืน field สำหรับใครที่อวยอยากจะเอาน้องมาไล่ลำนะ แต่ก็ดีค่อนข้างที่จะสิ้นเปลืองไปหน่อยผมคิดว่าเพราะว่าแค่ลำพังตัวมะเฟืองให้มันแรงเนี่ยผมคิดว่าก็เคลียร์ได้หมดเกมแล้วเพราะค่อนข้างแรงมากๆแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็ดาวอวยโดยเฉพาะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการจัดทีมนะครับผมจัดทีมน้อง Nilou เนี่ยก็ ทีมค่อนข้างจำกัดอยู่แล้วนะทีมแรกเลยก็คือจะเป็นทีม buff มะเฟืองบึ้มนะครับผมก็คือเทพมะเฟืองอย่างเดียวเลยก็คือจะเป็น Nilou นะครับผมอันนี้ก็คือยืนหลัก อย่างที่2ก็คือจะเป็นตัวธาตุน้ำที่ฮิวได้นะผมเช่นโคโคมิบาบาร่านะผมก็คือเลือกมา1ตัวนะตัวที่3ก็คือจะเป็นนักเดินทางนะผมนักเดินทางธาตุไม้ก็ค่อนข้างสำคัญกับทีมนี้นะผมส่วนตัวที่4เนี่ยตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่จะมีแค่คอเล่อย่างเดียวแต่ว่าในอนาคตอีกแผ่นหนึ่งเนี่ยก็จะมีนาฮิดะแล้วก็เลยใส่มาด้วยเลยแล้วกันตำแหน่งนี้นาฮิดะจะดีกว่าแต่ถ้าแค่คอเล่ก็ถือว่าเล่นได้แล้วเพราะผมเองเล่นผมก็รู้สึกว่ามันก็แรงเพียงพอในทุกคอนเทนต์แล้วแต่แค่นาฮิดะมาจะทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเพราะมันแปะธาตุไม้ได้ง่ายกว่าเดิมแล้วมี damage เสริมจากนาฮิดะเข้ามาด้วยจะยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะครับผมก็ทีมนี้ก็เป็นทีมที่ ดีที่สุดของ Nilou แล้วนะตอนนี้นะครับผม ต่อไปก็จะเป็นทีมยืนทีม Nilou ยืน field นะครับผม Nilou ยืน field เนี่ยผมก็คิดว่าในอนาคตมันจะต้องมีตัวที่ทำให้ Nilou ยืน field ได้แน่เพราะไม่งั้นเขาคงไม่ออกแบบให้ skill E สามารถตีเป็นธาตุน้ำได้แต่ตอนนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ทีมนี้เท่าไหร่นะทีมนี้ก็คือจะใช้เป็น Nilou นะผมตัวที่2ก็จะเป็นตัวธาตุน้ำจริงธาตุน้ำอะไรก็ได้นะที่มันแปะน้ำได้เก่งๆอ่ะไม่จำเป็นตัว heal ก็ได้เพราะว่าเราจะไปใช้ heal ที่เป็นตัวธาตุไม้แทนก็คือแล้วก็ตัวที่3ก็คือจะเป็นนักเดินทางคอเล่นาฮิดะเอาสักตัวหนึ่งนะผมแล้วก็ตัวที่4เนี่ยคิดว่าจะต้องเป็นตัวไม้ในอนาคตที่เป็นตัวอะไรก็ได้ที่เป็น heal ได้ทำให้เราเนี่ยสามารถไปเล่น Nilou ยืน field ได้เพราะณตอนนี้เราต้องใช้โคโคมิบาบาร่ายืน field เพราะว่าถ้าเราไม่เอา2ตัวนี้ยืนเนี่ยเราจะตายเองเพราะมันเป็นเหมือนระเบิดพีชีพอะเพราะเราจะโดน ระเบิดของแอมเฟืองเนี่ยตายเองซะมากกว่าเราก็เลยต้องเอาตัว heal เนี่ยมายืน field เพื่อ ดึงเลือดของทุกคนให้กลับขึ้นมาให้มันเต็ม แล้วก็วน rotation ใหม่ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่อง gameplay แล้วก็ rotation นะครับผม รอบนี้ก็ไม่มีทีมอะไรให้ดูเยอะก็เลยจะแถมเรื่องการ rotation ของการกด skill ด้วยเลยแล้วกันนะผมก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมว่าการกด rotation ของทีม Nilou เนี่ยเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ
騒乱の遺骨。さあ、芽生えよ。行け。これならどうだ。それ。海のちぎりよ。はっ。やっ。はっはっ。せい。ほっ。はあ。見逃さないで。行くよ。はっ。ご安心を。はびこれ。はっちゃって。踊ろう。行け。ひどいし。
โอเคก็จบลงแล้วนะครับสำหรับไกด์ของ Nilou ก็ถ้ามีข้อติชมตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ลงไปได้ แล้วก็มีตรงไหนที่ผิดพลาดก็สามารถแก้ไขบอกกันได้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ